เป็นยังลงล่ะ รถตัวไหนคันนี้
รถบังหนุ่ยครับ
แขกหนุ่ย ได้จักตัวละบักหลามื้อนี้
สองสามตัวครับ
ได้สามตัว
แม่นครับ
หัวผูน้อย
มันเนี่ยมันบ่มีแล้วเล่นเบิดเลยดิ
ได้จักตัวละบัง
เรียกว่าสามตัว
เฮ้ยก็ได้หน่อยแท้มื้อนี้
บ่มีงัวเบิ่งนู่น
หัวบ่เข้า
งัวบ่เข้า ถือกอยู่บ่มีของ
เออ
ถือกพร้อมบ่มีของพร้อม
หมายความว่าไงถือแต่ว่าบ่มีของ
มันพอฟังมันพอเสือนะ
ครับ หัวผูน้อยถือแล้ว
ถือกตัวละหมื่นน่ะนะทั้งรถน่ะนะ
ตอนนี้ ครับ
มันทั้งรถน่ะตัวละหมื่นน่ะนะ
แต่ว่าหันบ่มีงัว
มันหนึ่งบ่มีงัว
อืมใส่เบิ่งกันนะ
สิว่าบ่มีก็บ่แม่นเพิ่นก็ซื้อกันเบิดเนาะ
โอ้ แย่งกันซื้อ
ของมันหน่อย
แย่งกันซื้อ
ครับ
ของหน่อยแย่งกันซื้อมันก็เลย ได้หน่อย เบิ่งกันนะเพิ่นว่าตัวละหมื่นนี่พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งว่าตัวละหมื่น สูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด โอ้ยมันโอ้ย ตัวห้าวหยังนี่พี่น้องเอ้ย ว่ามันสิหมื่นสองหมื่นสามอันนี้เป็นราคาซื้อขายกันอยู่สนามเพิ่นว่าตัวละหมื่นครับพี่น้องที่ ครับผมสวัสดีครับพ่อพ่อหยังก็คือพ่อ
เดชา
หมอลำเดชา ไม่ได้พ่อกันนนละผมก็ ครับ ผมก็หลงซื้อคนพี่น้อง
สหสห สห
แม่ลูก
แม่ลูก ลูกเถอะ
ลูกตัวผู้ เบิ่งกันนะ
งัวที่เห็นนี่แกมาแต่สารคามครับ อันนี้ตัวละสิบห้า
เสาหาราคาห้องบ่ครับนี่
อันนี้ราคาห้อง
ลูกตัวผู้อ่าแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบสองหมื่นห้า
นี่
อันนี้ แม่ลูกบ่นี่หรือหรือบ่แม่นเอ้ยน้อง
เอ้ยน้องเอามา
ตัวละเท่าไหร่กันนี่
สิบห้าครับ
หมื่นห้า อันนี้ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ทั้งสอง
ตัวแม่ทั้งสองบ่
แม่
โอ้ผมเลี้ยวเบิ่งหน้าผมว่ามันตัวผู้ตัวนั้น ตัวแม่ครับงัวเลี้ยงอ๋อ
มาเรียกครับ
ครับ เครื่องดำ
เนี่ยปูร้านด้วยกันเลย
ครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่า แม่นางน้อยตัวนี้ติดปานเล็กน้อย
โอ้โห
ครับ
คู่นี้จะได้ครับ คันแม่นั้น นั่นแหละ ได้แล้วครับ
แต่แม่นแพ็คคู่รถได้
รถได้
ครับรถได้หลาย
หลายพ่อม
ครับ ครับผม
สเต็ปมันเป็นสเต็ป
ของแท้ครับพี่น้อง
เออสเต็ป มีคู่นึงอายุพูดเลย
แฟชั่นใหม่
ใส่ผิดคู่
เอามีเบอร์โทรบ่ห้อย
อ่ะศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ห้า
เจ็ดสามศูนย์ห้า
ครับ
ห้อย ห้อยหยังฮะ
สมพรครับ
ห้อยสมพรนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆห้อย สมพรครับจัดเอ่องัวเลี้ยงมา โคม
ทั้งสี่เลยครับ
ครับโคมหนึ่งครับสองแม่นางเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะ เอ้ผมละแนมหาเจ้าของอยู่โคมนี่
มานี่ครับ
มีโคมนี่แหละพี่น้องเด็ดกว่าหมู
มีโคมนี่โคมเดียวอยู่ในตลาดนี่
ครับ โคมนี่เด็ดกว่าหมูเด้อพี่น้องมื้อนี้
แล้วก็ถือโคมูเขา
เอ่อ ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
ครับงัวเลี้ยง จำๆเลยพี่น้อง น่าจะโคมนี่แหละเป็นตะเลี้ยงกว่าหมูมื้อนี้ ลูกตัวเมีย แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อย สามเจ็ดสามแปดพี่น้อง สิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะตัวนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับลูกตัวแม่เพิ่นนี่ เปิดเท่าไหร่ห้อยสำเร็จ
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สหาสองหมื่นห้า
แม่นครับส่งฟรีห้าสิบโล
โอ้จะแม่น ส่งฟรีห้าสิบโลอ่าถ้าไกลก็หันกะจังว่ากันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
โอ้ยส่งคนอุบลพุ่นนะ
<laughs> ส่งอุบลก็ได้ครับก็ได้ค่าน้ำมันทนว่า
เบิ่งเบอร์ก็ได้
<laughs> ครับผม
เบิ่งเบอร์ก่อน
<laughs> สองหมื่นห้าครับพี่น้อง ลูกได้ลูกตัวแม่พร้อมแดงแดงเด้อพี่น้องแดงดีครับ เดี๋ยวผมเบิ่งด้านนั่นก็ได้ เบิ่งหางเบิ่งท้ายให้พี่ให้น้องหาผู้อยากได้ไปเลี้ยง เครื่องดำ สี ดีครับ <coughs> ปลอดไอ้ บ่มีด่างครับบ่ติดด่าง ความสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้านี่ละพี่น้องแม่เพิ่นนี่ แม่น่าจะท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับ น่าจะท้องว่าง
อ่า ครับคุยกันท้องว่างครับพี่น้อง เปิดที่สองหมื่นห้า
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เก้าหกสี่สาม
เก้าหกสี่สาม
ครับ
ห้อยสำเร็จปานอนนิวาส
ครับผม ครับ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยสำเร็จอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฝากงัวงาม เอ่องัวเลี้ยงจำๆครับของห้อยสำเร็จครับพี่น้อง ทรงลูกดีครับแม่นี่ก็ได้ทรงลูกแดงดี เล็บงามครับ ใช้บ้านเนี่ยห้องแพงหลาย
ครับเจ้าห้องหลายๆ
แม่น
ครับ
ในห้อยเอามาขายขายก็ขายบ่ได้ มีแต่ลบ
เป็นหยังคือให้กันถือแต่สันห้อยไหม
โอ้ยจากนายฮ้อย
คือบ่ให้กัน
มันบ่มีผู้
นาย
แพงๆเนี่ย
ซื้อเด้
ฮ้อยให้กันถูก
มันบ่มีผู้ซื้อครับ
จักสิไปต่อจังใดบ่ติ
จน งัว งัวในคอกจนบ่กล้าไปหาเขาเจ้า เขาเจ้าเอิ้นแพง
ครับ
บัดเรามาขายแล้วเขาให้ขาดนะ
ครับห้อยห้อยที่อยู่
นายฮ้อยให้กัน แม่น
มาซื้อกันนี่ให้
อันนั้นเบิ่งแหน่นะผมซื้อมาตั้งสามหมื่นไปให้ผมสามหมื่นนึงหั่นน่ะมีใหญ่
ขาด ใส่ใส่ตัวใด
ครับดำๆหั่นน่ะสองตัวนั่นเขาเจ้าให้
นี่ สองตัวนี่
สองตัวนี่
สามหมื่นเนี่ยหั่นน่ะ
สองตัวเดะสามหมื่นน่ะ
เออตัวละสิบห้านึงหั่นน่ะแม่น
เออ
ไอ้เฮาเฮาซื้อมาเท่าใดก่อน
เขาให้
สามสิบสองครับ
เฮาซื้อมาตัวละประมาณหมื่นหก
สิบหกครับ
อ่าสามหมื่นสอง
ในห้อยมาให้กันตัวละสิบห้าหนึ่ง
สิบห้า
ครับ
ขายบ่ล่ะบัดนี้ปล่อยบ่ล่ะ
บ่ได้ขายครับ
ยังอยู่หั่นล่ะซะก่อน
ครับ เอาไว้สักวันมันขาดทุน
ครับขาดทุนขาดดูหลายมันบ่ไหวดิเนาะ
โอ้ยมันเติมน้ำมันมากคู่มือมันบ่ไหวเด้
<laughs> ครับขาดมือเล็กมือน้อยมันเบิดไปเรื่อยดิ
ซื้อมา
มองนั่งนี่นะครับ
เจ้าขายตัวใดก่อนเจ้าขายตัวใดก่อน
ยศเอาแม่ สี่ตัวนี่ครับเนี่ย
เออเดี๋ยวซื้อมา
งัวไทย
ครับงวดให้สี่ตัว
อีกชุดหนึ่งมันเบิดนอนหาอยู่
ปล่อยไปหลายมันเลยละฮะ
ปล่อยไป
โอ้ยมันกินผู้เดียวเมาผู้เดียวเด้
เศร้าสี่ เบิ่งดู
ถือ
โคมละสิบสอง
โคมละหมื่นสอง
โคมละหมื่นสอง
ครับ ได้บ่ล่ะพอได้เล่มอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยได้ได้แต่ค่าน้ำมัน
อ๋อก็ยังใครอยู่ใครก็
ได้แต่ค่าน้ำมัน
<laughs> ใครก็เอ่อเติมน้ำมันอันจกอันเงินเก่าเติมน้ำมันอยู่
เหลือก็ เออให้ก็จก
ครับ
เงินเก่าเติมน้ำมัน
ทอนแล้ว
ครับหาแนวใหม่มาสู่ต่อ
เงินห้าร้อยเฮียไปสองร้อย
นี่เพิ่นซื้อขายกันแล้วครับพี่น้อง สองหมื่นสี่ครับ โคมละหมื่นสองลูกตัวผู้ทั้งสองครับงัวไทย สูงก็สิประมาณเมตร เอ่อสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง เมตรสิบห้าบวกบวกจักหน่อยครับ ลูกตัวผู้ทั้งสองครับเอ๋อ พอได้ค่าน้ำมันมาสั่นห้อยเพิ่นว่า พี่ให้น้องเบิ่งราคาอยู่สนามครับ ถือหรือแพงพ่อ โคมละหมื่นสอง
บ่บ่ถือบ่แพง
พอซื้อ
พอซื้ออยู่
พอเล่นอ่าสำหรับผู้มักงัวไทยเนาะพ่อเนาะ
สำหรับผู้งัวมักงัวหน่อยสามตัวร้อย
ครับ ครับ สองแม่นี่ ห้อยก้านเพิ่นว่า ซื้อมาโตละหมื่นหกครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะ <laughs> งัวหมื่นหก โอ้ยพี่น้องเลยซื้อมาสามหมื่นสองครับแพ็คคู่ มึงงัว ราคาหมื่นหกครับพี่น้อง สูงความสูงก็สิร้อยสามสิบห้า ประมาณนี้ครับตัวนี้เครื่องดำ ใหญ่อ้วนครับ ตัวนี้อ้วนครับ บ่สูงปานใดแต่ว่าได้อ้วนครับ บ่รู้ว่ามันหรือจังไดพร้อมบ่ตัวนี้คือท้องใหญ่แท้ ซื้อมาสามหมื่นสองแพ็คคู่ แต่ว่าในห้อยมาให้กันอยู่สามหมื่นครับให้แค่สามหมื่น หนึ่งงัวสิบห้าสิบหกครับพี่น้องหมื่นห้าหมื่นหก ถึกพี่น้อง ถึกถึกครับ อ๋อขอบคุณหลายๆครับผมครับครับอ๋อห้อยหน่อยเพิ่นมาเติมกาแฟให้สบายใจฟาร์ม ได้ยินว่าหมานนั่นเกาะหมานซื้อ
มาซื้อมือนี้
ครับ พ้อกันอยู่สนามโคกเจริญหมื่น ห้อยเวียดบ่เข้าบ่มื้อนี้ ห้อยเวียดบ่เข้าบ่ เอ่อ ผมเห็นตั้งแต่ประมาณ สองสาม นัดที่แล้วพุ่นหลังจากหันเขาเจ้ามาบ่ บ่มาเลยครับ อ๋อขอบคุณหลายๆครับผมข้อมูลครับมื้อนี้ ห้อยเวียดบ่เข้าครับพี่น้อง มีแต่ห้อยไทยกับไทยนี่แหละใส่กัน ง่ายง่องเงินนี่พี่น้อง อ๋อขอบคุณหลายๆครับห้อยน้อยครับพี่น้อง เพิ่นเติมกาแฟให้สบายใจฟาร์มครับผมโชคหมานคำพูนเด้อห้อยน้อย ของเจ้าบ่พ่อรุ่น ครับสวัสดีครับพ่อ
แม่น
สองตัวบ่แม่นางนี่บ่ของเจ้า
แม่น
ตัวเท่าไหร่ล่ะพ่อ
แม่นมองเอาว่าอยากได้เศร้าสามห้องกับเศร้าห้า
โอ้แพ็คเนาะแพ็คคู่
ครับแค่คู่ แยกก็แยก
ผู้อันหมอลำคือว่าสิไปให้เจ้าเอางัวไปเปลี่ยนกัน
ถ้าจะได้ ถ้ามองเอาเพิ่นว่าสองหมื่นสามครับพี่น้อง ถ้าสิให้ห้องเพิ่นก็สิห้องสองหมื่นห้า เอาบอกเครื่องมองสิเอาบอกเครื่องมองห้องพร้อมพี่น้องเอามาคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง สองตัวครับ ความสูงก็สิประมาณ คิดว่าร้อยสามสิบบวกลบครับพี่น้องร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่มีแน่ๆครับ แม่นางหน่อย แดง แดงแดงแดงเข้มตัวนั้น เอาเบิ่งเครื่องกันนะพี่น้อง เครื่องดำครับเครื่องดำทั้งสองทั้งคู่ ประกันตำนี้ให้บ่พอรถ
กันผู้ยาง
ครับแข้งขาซี่โครงบ่มีหยังเนาะ
บ่มีหยัง
มองเอาสองหมื่นสามแต่ว่าเป็นราคาสนามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับถ้าได้ส่งได้หยังกะ
เดี๋ยวจังว่ากันไหม
ครับถ้าทางไกลก็อาจจะได้เติมแต่ว่าทางไกลนี่
เบิ่งระยะเวลา
ครับ
ทาง
ถ้าทางไกลพอส่งได้อยู่ดอกราคานี่เพิ่นว่าพี่น้อง
สามสิบโลส่งฟรี
ครับผมเอาเบอร์โทรนะพ่อรถ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
หกห้าเก้าเจ็ด
หกห้าเก้าเจ็ด
ครับ
พ่อล้น
น้อยเขาขายดิเอาได้ซื่อๆนั่น
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ครับ
ศูนย์แปดสอง
<laughs> นี่ยังเจ้าซื้อเสือกไปยังเจ้าจะคิดตัวดิบตัวเดียนเด้อเว้าหยอกใจกันว่าเหม็นถือเสือก ย่านมันคิดหลาย ย่านคิดน้ำห้อยสุขสันต์
ว่าไอ้ภาระหลายอยู่หาบ่คืดหาหน้าแนวนี่นะ
ครับ แม่นางน้อย สีหยังล่ะครับแบบนี้
เขาคั่วเขาคั่ว
สี สีเม็ดข้าวคั่วสีกาบไรประมาณนี้แหละพี่น้องแต่หนาตึ๊บครับหนังหนาครับตัวนี้ สูงสีประมาณ เม็ดยี่ครับอ่ะบวกลบ โอ้โบดเข้มๆครับ นี่แข้งโบด
เครื่องดำ
เครื่องดำหูดำเปิดเท่าไรครับนางน้อยเฮา
ตัวนี้แปดพันครับ
แปดพัน
ครับผม
ราคาห้องบ่ต่อได้บ่
ต่อได้ครับ
อ่ะคุยกันได้อยู่จักเด็กจักหน่อยอยู่เนาะครับผมเครื่องดำอันนี้แม่นบ่ครับนี่
ต่อได้นิดหน่อย แมนแมนครับ แมนแมนนี่กับแมนครับ
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาครับแม่นาง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ครับโครงสร้างสูงครับ สูงยาวขาวดีครับพี่น้อง
เครื่องดำครับตัวนี้ก็ได้
โบดโบดครับอ่าผู้ใดมักสายหัวโบดครับ เครื่องดำ แม่นางน้อยตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้อง เบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้อง เท่าไรครับแม่นางใหญ่
ตัวนี้สิบสองครับ
หมื่นสอง โอ้ยเบิ่งงัวราคาหมื่นสองเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อได้บ่ครับตัวนี้
นิดหน่อยครับ
อ่ะจังหน่อยอยู่เนาะ
หลักร้อยครับ
ครับผม มีสองตัวเนาะของเขาเนาะ
มีสองตัวครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
แปดสองเจ็ดสี่
แปดสองเจ็ดสี่
หอยพลเซกาครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับหอยพลอ่ะฝากเอ่องัวเลี้ยงครับสองแม่ครับ
ครับผมขอบคุณได้ครับผม
โอ้จะเป็นเป็นตะเลียงเด้อสำหรับผู้ที่หางัวเลี้ยงใหม่นี่พี่น้องเอ้ย แปดพันครับพี่น้องต่อได้อยู่นี่ตัวนี้ หมานแล้วทั้งนี้
ฮะ
เจ้าหมานบ่พ่อ
บ่มาล้านนี่ขายขาดทุน
โอ้ยว่าแต่ขาดทุนหันเห็นคุณนัทนี่ก็ได้
ธรรมดาธรรมเนียมมัน
ครับ
เก้าสิบสิบเอ็ดเอาจะลงไว้สิบเอ็ด
เออเอามาใส่
สิบเอ็ดสองร้อยใส่ตัวใดครับสิบเอ็ดสองร้อยนี่
แล้วไปเฮ็ดใบนี้ ไปเฮ็ดใบ
ใหญ่ๆนี่
โอ้ยว่ามันสร้างน้อย
เอารถครับราคาหมื่น
น้ำมันรูดนี่ได้
ครับเบิ่งงัว
แม่งัวครับ
เบิ่งงัวหมื่นเอ็ดครับพี่น้อง
อีแม่งัวครับ
สูงร้อยท้ายนี่ประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้อง ตัวต่อไปสี่สาม
ที่สามตัวต่อไป
ครับ อ่า แล้วตัวมันเขาดอเนาะอ่า หมื่นเอ็ดสองร้อยครับพี่น้องเพิ่นซื้อขายกันอยู่สนามครับ เครื่องดำ ว่าพื้นโค้งสร้างกับสีนี่โอ้ สูงใหญ่ครับพี่น้อง หลักหมื่นครับพี่น้องหมื่นไป โอ้ยสิบ่ให้วางงัวถือสิวางได้พี่น้องเอ้ย ลูกยังล่ะห้อยนี่ จักพ่อคนอยู่บ่ จักพ่อคนบ่ตัวนี้
ลูกเค เอฟ หกแปด
ลูกกะเล็ด ได้ยักเดือนแล้วครับนี่ แม่เพิ่นตัวไหน
เจ็ด
หรือหรือแยกแม่เพิ่นไปแล้ว
เจ็ดเดือนหมดนั่นแม่เพิ่น
โอ้เขาเขาสิเปิดแยกหรือเปิดเป็นโคม
เปิดแม่ลูกสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ลูกครับ
มันมีแต่ผู้เสียมัดแยกกับลูกบ่
โอ้บ่แยกเด้
แต่ว่าเขาใจแข็ง <laughs> บ่ปล่อย
สิไปน้ำแม่มัน
ครับเพราะว่าถ้าแยกลูกไปนี่แม่อันสิขายยากครับพี่น้อง ตัวลูกนี่พาดึงนะ
สองเจ็ดห้าร้อย
เปิดเท่าไหร่ก็ครับนี่
นี่ สองเจ็ดห้าร้อยนี่ตัวนี้แปดพันเจ็ดนี่
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย เอาเบิ่งของถือกันนะพี่น้องมานี่
นี่แปดพันเจ็ดแม่นางสาวงาม
แม่นางครับพี่น้องสูงกับสิประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง แปดพันเจ็ดเนาะแม่นางน้อยแดงๆนี่ ตัวนั้นเท่าไหร่เกาะ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเอาเบิ่งเบิ่งตัวแม่กันนะแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะ
แม่ลูก โอ้แม่มันร้อยสี่สิบ
ประมาณ โอ้ยเนี่ยเพิ่นนอนอยู่ ห้อยเพิ่นว่าร้อยสี่สิบกว่าแต่ว่าทรงลูกนี่คักครับแม่นี่ สองหมื่นเจ็ดเนาะ ต่อได้คมนี่
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองหก
สองสองหก
สี่สามศูนย์หนึ่ง
สี่สามศูนย์หนึ่ง ห้อย
ทุ่ง
ทุ่ง ผมสวรรค์อูน้อยตัวนี้เด้อพี่น้องนี่
ชื่อรถ
แก้แก้เลยไปตลาดได้บัดเถอะ สว่างเนาะคงเจริญเนาะ
<laughs>
โอ้ยสตัดเอาเยอะเลยไอ้บางซื้อกับบ่ซื้อ
โอ้ย
ขายถึง
เป็นน้ำเสือกมันยาวว่าซั่นพ่อใหญ่แอดก็หาแต่แนวมาบอก <laughs> ไปขายจักตัวว่าซั่นว่าอ้อยว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
คือพ่อใหญ่แอดพ่อใหญ่แอดได้ของ
ครับ
ได้ของดีมาแล้วได้ขาย บาทเดียว ได้จักบาท รอบรอบแปด แปดเอาตัวนี้
คนอยากได้หมื่นหนึ่ง ห้อยให้กันอยู่แปดพันครับนี่
ยอมแล้วยอมแล้วครับ ยอมแล้วยอมแล้ว นี่น่ะ ขึ้นง่ายๆแก้เมื่อไรแก้แก้ไปเรื่องหมดบ้านนี่ขึ้นโลกขึ้นขึ้น
นี่บอกเพิ่นให้แปดพันบอกว่าหั่น
ครับครับครับ
โอ้ ฟังหัว
ยอมแล้วครับยอมแล้ว
ให้แปดพัน ยอมแล้วโอ้ยไผก็ยอมครับแต่รุ่นนี้
ยอม
ได้หมื่นหนึ่งก็ยังบ่ได้ให้กันแค่แปดพัน
บาทเดียวยังไม่ได้ขาย
เอากลับครับ ไปสนามใหม่สู่ต่อ จังใดก็ขอบคุณเด้อพี่น้องที่รับชมแล้วก็ ติดตามให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ